มันอยู่บนกล่องนะ
เอาไม่รู้จักไอรอนเหรอ
รู้จักไอรอน แต่ไม่รู้จักไอรอนแมน
ไม่รู้จักไอรอนแมนเหรอโหไม่เคยดูอ่ะ
เอ้ย อ๋อ รู้รู้แล้ว ไอ้โกเลมวะ
ไอตัวแดงๆอ่ะไอรอนแมนหนังอ่ะ
อ๋อ อ๋อ เอ๊ะ แล้วทำไมผมหลงทางอะ
อ่ะข้างบนมีน้ำเหรอหยดติ่งๆเนี่ย
ลองขุดดูดิ
ได้ฟินแล้ว
กัน
เดี๋ยวไปหาขนแกะให้ละกันแป๊บนึง
เอาเหล็กเผาอ่ะ
พี่ศิลป์ไอ้นี่อยู่ไหนอะ เออ อาวุธล็อกอะ
อยู่ในคลัง
ดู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 นะว่าได้แร่เหล็กเท่าไหร่ดูดูดูได้ดูดิได้แร่เหล็กเท่าไหร่อ่ะ
อันลอยฟ้าอยู่อันลอยฟ้า หัว
เจอแล้ว
อยู่ที่อยู่อันบนหัว เนี่ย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 
ผมหยิบมาแล้วอะ
อันลอยฟ้า
เดี๋ยวผมหยิบทัดของผมก่อน เนี่ยเห็นป้าสี่กองเนี่ย ใครจะเอาก็เอาไปเลย แต่ควรแบ่ง เนี่ย ครั้งละสามสองพอ ไปต่อไหม ที่ไหน
จะไปหาขนแกะให้จะทำเตียงไม่ใช่เหรอ
ใช่ เดี๋ยวเคลียร์พื้นที่กัน เป็นห้องโถงใหญ่
เอาสรุปทำตรงนี้เป็นบ้านนะเนี่ย
ก็ส่วนหนึ่ง มันดีปะล่ะ เฮ้ย ลาวา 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 เฮ้ย เจอทางต่อ มาดูเร็วดิ เนี่ยดูดิ
อ๋อ อะไรอ่ะใครสร้าง
เอ้า มันมีไฟ นั่น เฮ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ เราไม่เคยมา เอาเคยมาแล้ว เคยมาแล้ว เป็น
งงสับสน
สรุปเคยมาหรือไม่เคยเนี่ย
เออ สรุปว่าเคยแล้วกัน
เออ
งงหมดแล้ว
เฮ้ยหาทางกลับ ไปนู่นไม่เจอทำไงดี
มีแต่ลาวา
หาทางออกไม่เจอลืม
ผมเพิ่งมาเองอะ ผมจำได้
หาทางกลับไม่เจอ
ใหญ่อาณาเขตอยู่
ทำไงดี อ่า เอาหาเจอแล้ว
รู้แล้ว เปิดลาวาดีกว่า จะได้สว่างสว่าง ดีไหม
อ่ะ
ก็ขุดตรงที่มีลาวาไง จะได้สว่างสว่าง
เออเอาแก้วล้อมลาวาไว้หน่อยก็ดีนะครับ ถ้าจะทำ ถ้าตกลงไปนี่ขอฝากของไว้ก่อนเดี๋ยวออกไปข้างนอกให้
อุ๊ย อุ๊ย เกือบตก เกือบตก
มีวิธีออกไปข้างนอกที่ง่ายที่สุดคือโดดลงลาวา
อืม
ลาก่อน แหละ ดับ
เอ๊เจอ redstone
เฮ้ยเออ ทำเซตหน่อยเดี๋ยวไปหาขนแกะให้
ทำเซตดิ เดี๋ยวผมหยุดบันทึกก่อน
ไม่อยาก
ตอนนี้เราก็กลับมาอยู่ใน Minecraft แล้วนะ อ่ะ คุณเฟรม คุณเฟรม มานี่ดิ
ครับ
มานี่
เฮ้ยเจอไก่
แป๊บนึงครับแป๊บนึง ผมกำลังยุ่งอยู่อะ
ได้เนื้อไก่แล้ว
ไฟไหม้อีกแล้ว
เฮ้ยเจอไก่แล้วก็เจอหมู
เอาอาหารมาด้วยก็ดี เฮ้ย น้ำมาไหล มีน้ำจริงด้วย
ก็มีน้ำข้างบนอ่ะ
ใครเทไว้วะ
ดูเพดานน้ำมันจะหยดลงมา
ใช่ผมปิดแล้วเนี่ย
เฮ้ยเมื่อกี้หมูบัก เมื่อกี้หมูบัก เดินวิ่งลงดินได้ เอ้ไข่ไก่เพียบเลย แต่ไม่เจอแกะสักตัว เดียวก็ไม่เจอ
ตรงไหนมีน้ำอ่ะ สแกนเนอร์สิ่งมีชีวิต เจอสอง
สงสัยต้องทำฟาร์มแกะซะหน่อย แกะมันหายากมาก
เฮ้ยคุณมาเจอ dungeon โอ้โหเจอคุณมาเจอลาวีเฮ้ยเจอ diamond เจอ
เลวีนอีกแล้วเหรอ
diamond เจอ diamond
ขุดกลับมาเลย
โอ้ย แมปไม่ค่อยโหลดเลย
เฮ้ยเจอ diamond น่ะ อย่างเยอะ
เฮ้ยหาทางกลับไม่เจออะ ทำไงดีแวะ
เออเออ
เฮ้ย เจอแกะแล้ว แต่หาทางกลับไม่เจอ
กระโดดฆ่าตัวตาย
แกะสีดำกับสีขาวฆ่าตัวไหนดี
ขาวดิ ดำทำได้เหรอ
รู้แล้วลืมอะไรครับที่ตัดแกะมา
ได้ทุกสีแหละครับ
ตีตี
เออ
เมื่อไหร่จะตายวะ วิ่งได้ก็รำคาญ รำคาญ มันตาย เออ ได้ขนแกะอันหนึ่ง เอาเห็ดฟาดแกะตายอ่ะ เออ เมื่อไหร่จะตาย
ตอนนี้ผมมี diamond อยู่สี่เม็ดแล้ว
เอากลับมา เดี๋ยวจะทำที่ขุด
ตายอ่ะ โหดขนาดไหน
แล้วคนน่ารักอยู่
นี่เอาชีวิตรอดในคืนที่แปดแล้วมั้งเนี่ย
คนดี
เกินแล้วมั้ง
อยู่ที่ไหนครับ
เฮ้ยตกแล้ววะ ช่วยด้วยอ้อ
ดับ
สุดท้ายก็ต้องรอนานแล้ว
สุดท้ายก็ต้องตายอาย
ขุดอยู่ดีๆตกลาวา
ทำไงดีหาทางกลับไม่เจอ
คุณเฟรมคุณเฟรมจะกลับแล้วเหรอ
จะกลับแล้ว
ไปไหนอะ
เอ้าหรือจะมาหาแร่เพื่อนนะ
เดี๋ยวจะไปเนี่ย
โอ้ยกระตกแล้ววะโอจีโอจีโอ
โอ้ย
ไม่ไม่
จี
คุณน่ะกลับมาห้องโถงใหญ่ได้เลย แต่ว่าจะอยู่ที่นี่ต่อใช่ไหม
หาทางกลับไม่เจอ
นั่นแหละปัญหาหลัก เราก็หาทางกลับไม่เจอเหมือนกัน
ผมหาเจอว่าผมกำลังเดินลง
หมายถึงกลับอ่ะ
เออเห็นละ เจอละ
เจอใคร
หา